สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปบันทึกการทำข้าวกล่องไปโรงเรียนของแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka นะคะ วันนี้แม่เอจะทำ yakisoba Bento ค่ะ แม่เอเคยทำคลิป yakisoba ไว้แล้วนะคะ เราเลยมาต่อเนื่องกันค่ะ วันนี้แม่เอจะห่อไข่ใส่กล่องให้ลูกไปโรงเรียนด้วยนะคะ แม่ก็ใส่โชยุไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมด้วยนมสดค่ะ แม่ก็ทอดไข่ใส่กระทะแบบนี้เลยนะคะ ใช้กระทะกว้างค่ะ สีสันไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะแม่เอใส่นมไปด้วยเนาะ แม่ก็ใส่ไข่ไปที่ก้นกล่องก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์ก็คืออยากให้ลูกได้ทานไข่เยอะๆนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ yakisoba นะคะ ที่แม่เอผัดไว้เรียบร้อยแล้ว เด็กสี่ขวบก็จะทานประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เอาไข่นะคะ ด้านที่สีสวยๆออกมาค่ะ ค่อยๆจัดนะคะ ใช้ตะเกียบเป็นตัวช่วยค่ะ การทำข้าวกล่องก็คือการจัดวางให้ดูออกมาน่าทานสวยงามนั่นเองนะคะ แม่ก็ตกแต่งไปด้วยไส้กรอกค่ะ เพราะว่าเวลาผัด yakisoba แม่เอก็มักจะใส่ไส้กรอกลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ ก็อย่างเช่นแครอทค่ะ แม่เอก็ปั๊มเป็นรูปดาว เป็นรูปวงกลมอะไรนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยตัวละครที่น้องมานาชื่นชอบอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือช็อกโกปังแมนนะคะ แม่ใช้แฮมทำค่ะ ใช้บล็อกตัดแล้วตัดไม่ขาดก็เลยใช้มีดมากรีดเสริมนะคะ ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะ เจ้าของเบนโตะก็มาแอบชมผลงานแม่นะคะ มาลุ้นว่าแม่จะทำออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ และแม่ก็มาตัดหน้าตาช็อกโกปังแมนนะคะ ด้วยชีสค่ะ ติดคิ้วนะคะ เจ้าของเบนโตะก็อยากช่วยแม่ทำนะคะ ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงค่ะในช่วงเช้าค่ะ วันนี้นะคะแม่เอซื้อคามาโบโกะมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะสำหรับเด็กๆนี่ก็เป็นรูปอังปังแมนนะคะ ที่น้องมานะโปรดปรานนะคะ ข้าวกล่องนี่แม่เอส่วนมากจะทำตามออเดอร์ลูกนะคะ จะถามลูกก่อนว่าอยากทานข้าวกล่องอะไรนะคะ ถ้าไม่มีคำตอบแม่เอก็จะคิดเองค่ะ แต่น้องบอกว่าอยากทานข้าวกล่องอังปังแมนนะคะ แม่ก็จัดให้ค่ะ มีผักก็ใส่ผักนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แม่เอเสียดายแฮมที่เหลือนะคะ ก็มาม้วนๆทำเป็นดอกไม้ค่ะ กล่องว่างตรงไหนก็ใส่ไปเนาะค่ะ
อ้าย
ก็มาถึงคิวไม้เสียบแล้วนะคะ วันนี้ก็จะสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีคนมาช่วยค่ะ เลือกเองจิ้มเองค่ะ
กดจี เอาออกไหม
Mama,
เคี้ยววะ อ่ะน้องมาน่าจะเอานี้นะอ่ะ อ่ะโอเคอ่ะมานะเอาอันนี้นะ เอาเอาหมดไหมคิ้วคิ้วชา อ่ะไม่ใช่คิ้วคิ้วชา
จูตา
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่โฟโต้คา สีไม่สวยลูก
จีจี จี
เละ
จีจีจี จีจีบ้าบ้า
ไปลูกไปเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ทำเบนโตกับน้องมานะนะคะ เพราะว่าน้องมานะอยากมาใช้ไม้จิ้มเองค่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันธีมอะไรค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่า ต้องตามใจคนกินค่ะ
แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ